สวัสดีครับ เจอกับบูม Jomreviews รีวิวทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ครับ วันนี้อยู่ที่ซาโบเตนเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการติดตามนะครับ วันนี้เข้าไปในร้านกันเลยครับ นี่ฮะเมนูที่ผมจะสั่งทงคัตสึสันในครับ สามร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เนื้อฉ่ำๆแต่มันไม่เยอะมากเหมือนสันนอกนะครับ แล้วก็ทงคัตสึไก่ครับ ราคา สามร้อยสามสิบ บาท อันนี้เนื้อจะเป็นเนื้อหน้าอกแห้งหน่อยครับ ไขมันน้อยครับ ชุดก็ได้ประมาณนี้เลยฮะ กะหล่ำฝอยข้าวไอศครีมด้วยนะครับ ซุปมิโซะพร้อมครับ ไม่อั้นนะครับ ผมซื้อตัว voucher มาครับ ห้าร้อย บาท ใช้ได้ หกร้อย แล้วมี welcome drink ให้ฟรีด้วยนะครับ หนึ่งแก้วครับ นี่นะครับ น้ำแอปเปิลไม่หวานเลยนะครับ สดหอมสดชื่น แล้วก็จะสั่งชีสบอลครับ ราคา หนึ่งร้อย บาทมาลองครับ ชาร้อนมาเสิร์ฟแล้วนะครับ อันนี้ก็ชาร้อนชาเย็นไม่อั้นเหมือนกันครับ กลิ่นหอมชาเขียวมากครับ เข้มหอมเลยครับ กะหล่ำฝอยนี่ก็เป็น เป็นตัวเสิร์ฟไม่อั้นเหมือนกันครับ หมดก็แจ้งพนักงานได้ เวลาเราเริ่มก็ต้องมาบดงาขาวงาดำด้วยตัวเองก่อนนะครับ เพื่อเตรียมกับตัวน้ำซอสแอปเปิลน้ำผึ้งครับ ที่จะจิ้มกับตัวทงคัตสึครับ นี่นะ เราก็บดเสร็จเราก็ตักใส่ น้ำซอสน้ำผึ้งแอปเปิลได้เลยนะครับ หอมหวานครับ แต่ไม่หวานมากนะครับ กลิ่นน้ำผึ้งหอมมากครับ คนให้เข้ากันครับ เตรียมรอเมนูทงคัตสึมาเสิร์ฟครับ พวกมิโซะกะหล่ำข้าว ไม่อั้นนะครับ เรียกพนักงานได้เลยครับ ถ้าหมดครับ มาลองน้ำสลัดกันครับ นี่ฮะ ตักกะหล่ำฝอยมารอครับ แล้วก็เตรียมพร้อมใส่น้ำสลัดของทางทงตัวซาโบเตนเขาเลยครับ หอมจะกลิ่นนัวๆเลยนะฮะ แต่เหมือนทานได้เพลินๆเรื่อยๆอะครับ หมดก็สั่งเพิ่มได้ครับ อันนี้อยู่ในชุดของฟรีอยู่แล้วครับ กลิ่นหอมน้ำสลัดมากเลยนะครับ ถ้าสายกะหล่ำฝอยนี่พลาดไม่ได้ครับ ชีสบอลมาเสิร์ฟแล้วครับ นี่ฮะกรอบมาก น้ำมันน้อยแห้งมากเลยครับ เดี๋ยวชำแหละให้ดูเลยนะครับ นี่ฮะชีสเยิ้มเลยนะฮะ ไก่ทงคัตสึมาเสิร์ฟแล้วครับ เนื้อจะเป็นเนื้อหน้าอกแห้งๆนิดนึงครับ ไขมันน้อยครับ ไขมันไม่เยอะเหมือนหมูครับ ซุปมิโซะเขาเสิร์ฟร้อนๆใหม่ๆทุกถ้วยเลยนะครับ เพราะนั้นถ้า ดื่มหมดนี่ก็เรียกว่า แจ้งพนักงานขอใหม่ได้เลยครับ หมูทงคัตสึสันในครับ อันนี้ จะมันน้อยกว่าสันนอกนะครับ แต่ก็ยังฉ่ำๆอยู่นะฮะ จิ้มกับซอสซอสแอปเปิลนิดนึงฮะ ให้ดูนิดนึง ผสมน้ำผึ้งนะฮะ จะฉ่ำๆนิดนึงครับ นี่ฮะ มาลองทางไก่ทงคัตสึบ้างครับ แห้งๆแต่เป็นเมนูชอบของผมเลยนะฮะ เพราะมันไม่เยอะครับ นี่นะฮะ จิ้มแบบเต็มๆ งาขาวงาดำครับ ซอสฉ่ำๆครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับที่ ซาโบเตนครับ เจ้าแห่งทงคัตสึวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ